เรามาทำความเข้าใจต่อเนื่องนะครับ ในรายนี้จะเป็นหมวดที่ 4 ที่พี่วุฒิเพื่อนนำเอาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การ ฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ เริ่มต้นในหมวดที่ 4 แบบนี้ครับ ในเรื่องของการเบิกเงิน ก่อนการเบิกเงิน ตาม งบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยให้หน่วยงานผู้เบิก ยื่นแผนการใช้จ่ายเงินต่อหน่วยงานคลังทุก 3 เดือน ก็เลยมีความจำเป็นและก็ อาจปรับแผนการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานผู้เบิกเนี่ยตามความ เหมาะสมและก็ต้องสอดคล้องกับฐานะการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ในเรื่องของการจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินเนี่ยก็เป็นไปตามแบบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ในข้อ 41 ในเรื่องของการขอเบิก จากหน่วยคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณก็ให้เบิกได้เฉพาะในปีงบประมาณนั้นนะครับเว้นแต่ มีข้อเว้นแต่เอาไว้ให้ด้วย เว้นแต่นะครับเป็นงบประมาณรายจ่ายที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันในปีงบประมาณนั้น แล้วก็ได้รับอนุมัติให้กันเงินไว้ต่อผู้มีอำนาจตามระเบียบแล้ว ประการที่2ครับ เป็นงบประมาณรายจ่ายที่ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ แล้วก็รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น ให้การเงินเอาไว้ ในปีงบประมาณถัดไป ในกรณีมีเงินอุดหนุนที่รัฐบาลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ได้ต้องจัดทำข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี แต่เบิกไม่ทันภายในสิ้นปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อได้จัดทำรายงานในระบบ EIS แล้วก็เบิกจ่ายได้ครับ ในข้อ 42 ของระเบียบ บอกว่าการเบิกเงินของท้องถิ่น ให้หน่วยงานผู้เบิกเนี่ยขอเบิก กับหน่วยงานคลัง โดยให้หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกเป็นผู้ลงลายมือชื่อ เบิกเงิน แล้วก็วางฎีกา ตามแบบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ความในตรงนี้นะครับไม่ให้นำไปใช้บังคับกับกรณีที่กระทรวงการคลังเป็นผู้ดำเนินการแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การขอเบิกทุกกรณีให้ระบุวัตถุประสงค์ที่จะนำเงินไปใช้จ่าย แล้วก็ห้ามมิให้ขอเบิกจนกว่าจะถึงกำหนดหรือใกล้ถึงกำหนดจ่าย การเบิกเงินต้องมีหลักฐานการเบิกเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานผู้เบิกลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้อง ใน หลักฐานการเบิก ที่เป็นภาพถ่ายหรือว่าสำเนาทุกฉบับ ข้อ 43 ฎีกาเบิกเงินจะต้องพิมพ์จำนวนเงิน ที่ขอเบิกเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรไว้ชัดเจนห้ามขูดลบ หากผิดพลาดให้แก้ไขโดยขีดค่าแล้วก็พิมพ์ใหม่ทั้งจำนวน แล้วให้ผู้เบิกลงลายมือชื่อรับรองแล้วก็ขีดค่านั้นด้วยนะครับ การพิมพ์จำนวนเงินในฎีกาเบิกเงินที่เป็น ตัวอักษรให้พิมพ์จำนวนที่ขอเบิกชิดคำว่าตัวอักษร แล้วก็ขีดเส้นหน้าจำนวนเงิน อย่าให้มีช่องว่างที่จะพิมพ์จำนวนเงินเพิ่มเติมให้สูงขึ้นได้ เติมศูนย์ไปตัวหนึ่งหรือเติมเลขตัวหน้าไปตัวหนึ่งเนี่ย ยอดเงินเปลี่ยนนะ จะบอก 50,000 เติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น 500,000 อย่างเงี้ย ในข้อ 44 ครับ เงินที่เบิกถ้าไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมดให้หน่วยงานผู้เบิกนำส่งคืนหน่วยงานคลัง ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ ได้รับจากหน่วยงานคลัง ในข้อที่ 45 การขอเบิกเงินงบประมาณรายจ่ายปีใด ให้วางฎีกาเบิกเงินได้จนถึงวันทำการสุดท้ายของปีนั้น อาจจะไม่ใช่ 30 กันยาของปีนะอาจจะเป็น 29 กรณีที่ไป 30 ตรงกับวันเสาร์ก็อาจจะเป็น 29 กันยาเนี่ยนะครับ เขาก็เลยกำหนดไว้ว่าวันทำการสุดท้ายของปีนั้น และในกรณีที่มีการกันเงินเอาไว้เนี่ยให้วางฎีกาได้จนถึงวันทำการสุดท้ายของระยะเวลาที่กันเงิน ข้อ 46 เงินประเภทใดซึ่งโดยลักษณะจะต้องจ่ายประจำเดือน ในวันทำการสิ้นเดือน ให้วางฎีกาภายในวันที่ 25 ของเดือน ใน ข้อ 47 ของระเบียบบอกว่าการเบิกจ่ายเงินซึ่งมีลักษณะเป็นค่าใช้จ่ายประจำแล้วก็มีการเรียกเก็บเป็นงวดๆหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆตามประเภทที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดเนี่ย ให้ถือว่าค่าใช้จ่ายนั้นเกิดขึ้นเมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ แล้วก็นำมาเบิกจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ ข้อ 48 การเบิกเงินเดือน ค่าจ้างบำเหน็จบำนาญเงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่ม แล้วก็เงินประโยชน์ตอบแทนอื่น เงินช่วยเหลือหรือว่าเงินอื่นที่มีลักษณะเดียวกันเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบตามข้อบังคับคำสั่งหรือว่าหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย ข้อ 49 การซื้อเช่าทรัพย์สินหรือการจ้างทำของเนี่ย ให้หน่วยงานผู้เบิกรีบดำเนินการวางฎีกาเบิกเงินโดยเร็ว อย่างช้าไม่เกิน 5 วันทำการ นะ การซื้อการเช่าทรัพย์หรือการจ้างทำของหน่วยงานผู้เบิกรีบดำเนินการวางฎีกาเบิกโดยเร็วนะครับ อย่างช้าเนี่ยไม่เกิน 5 วันทำการ นับจากวันที่รับการตรวจ รับทรัพย์สินหรือตรวจรับการจ้างที่ถูกต้อง ข้อ 50 เว้นแต่กรณีที่ กำหนดเอาไว้ในข้อ 53 ข้อ 54 การเบิกเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของ ให้มีเอกสารประกอบ ฎีกาแบบนี้ครับ หนึ่งก็คือมีสัญญาซื้อทรัพย์สิน หรือจ้างทำของหรือเอกสารอื่นใดในหลักฐานแห่งหนี้ เช่น หลักฐานการสั่งซื้อหรือสั่งจ้าง 2. ใบแจ้งหนี้ หรือใบส่งมอบทรัพย์สินหรือมอบงาน 3. เอกสารแสดงการตรวจรับทรัพย์สินหรือการตรวจรับงาน เอกสารหลักฐานตรงนี้นะครับให้ใช้ภาพถ่ายหรือว่าสำเนาซึ่งผู้เบิกเนี่ยลงลายมือชื่อ รับรองก็ได้ครับ ข้อ 51 การเบิกเงินเพื่อจ่ายล่วงหน้าตามสัญญาซื้อขายทรัพย์สิน หรือจ้างทำของ ให้มีสัญญา ซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของหรือว่าหลักฐานอื่นซึ่งแสดงว่าใกล้จะถึงกำหนดจ่ายแล้วประกอบฎีกาด้วยเพื่อเป็น ภาพถ่ายหรือว่าสำเนาซึ่งผู้เบิกลงลายมือชื่อรับรองก็ได้ ข้อ 52 การเบิกเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อทรัพย์สินหรือค่าจ้างทำของ ค่าเช่าทรัพย์สินให้แสดงรายการทรัพย์สินและก็จำนวนเงิน เป็นรายประเภทประกอบฎีกาขอเบิกเงิน ข้อ 53 การเบิกเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อที่ดิน ให้มีสัญญาจะซื้อจะขาย หรือสัญญาซื้อขายประกอบฎีกาด้วย ซึ่งจะเป็นภาพถ่ายหรือว่าสำเนาผู้เบิกลงลายมือชื่อรับรองก็ได้ ข้อ 54 การเบิกเงินในงบดำเนินงาน ให้ทำการเบิกจ่ายได้ตามงบประมาณที่ได้รับอนุมัติและให้มีหลักฐานแสดงว่าเงินจำนวนที่ขอเบิกเนี้ย ตามวัตถุประสงค์และก็เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือว่าหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย การเบิกเงินหากมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายไว้ก่อน และก็อาจดำเนินการตามปกติไม่ทัน ผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นอาจทดลองรายจ่ายไปก่อนได้ ในกรณีที่วงเงินไม่เกิน 500,000 บาท ข้อ 55 การเบิกเงินรายจ่ายงบกลางเป็นค่าใช้จ่ายอย่างใดให้ปฏิบัติตามกฎหมายตามระเบียบตามข้อบังคับตามคำสั่งหรือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย ข้อ 56 การเบิกเงินในงบอุดหนุนที่ท้องถิ่นไม่ได้ดำเนินการเอง และได้ตั้งงบประมาณเพื่อการนั้นตามระเบียบไว้แล้วเนี่ยให้ดำเนินการได้ตามงบประมาณที่ได้รับอนุมัติ ข้อ 57 การเบิกเงินนอกงบประมาณให้เป็นไปตามวิธีการที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ข้อ 58 กรณีที่ต้องจ่ายเงินยืมสำหรับปฏิบัติราชการที่ติดต่อคาบเกี่ยวจากปีงบประมาณปัจจุบัน ไปถึงปีงบประมาณถัดไปเนี่ยให้เบิกเงินยืมงบประมาณในปีปัจจุบัน โดยให้ถือว่า เป็นการรายจ่ายของปีงบประมาณปัจจุบัน แล้วก็ให้ใช้จ่ายเงินยืมคาบเกี่ยวปีงบประมาณถัดไปแบบนี้ครับ 1. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการไม่เกิน 60 วันนับจากวันที่เริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ 2. สำหรับการปฏิบัติราชการอื่นไม่เกิน 30 วันนับแต่วันที่เริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ เราจะพักกันไว้ตรงนี้ครับแล้วมาต่อกันใน คลิปถัดไปที่จะพูดถึงในเรื่องของการการเงินเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านที่กำลังจะเตรียมสอบแข่งขันในตำแหน่งตรวจสอบภายใน ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งตรวจสอบภายในด้วยกันได้ ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปเพื่อที่จะเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตรวจสอบในตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายในด้วยกันในกลุ่มรายนี้นะครับเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขอบเขตได้หาวิชาความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ